ทั้งเบิดสิบสอง
สวัสดีครับมื้อนี้ผมกะจะพามาเบิ่งหมูนะครับผมเป็นหมูเหมยซานเพิ่งออกลูกได้บ่ทันดนแข็งแรงสุดโตเลยครับ แม่กับพ่อนี่เป็นสีดำนะครับ แต่ลูกผัดได้ออกมาหลายสีหลายลาย
ผสมง่าย
เป็นหมูของพ่อบุญทอมนะครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายเพิ่นว่า
แม่
พิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนมะลีตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ไล่ขาวไล่ดำ
ถ้าผู้ใดนะครับสนใจจะเอาไปเลี้ยงหรือว่าจะเอาไปหันก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่เบอร์โทร
ไล่แสก็มีพี่น้อง อาบน้ำ
ศูนย์หกสอง แปดเก้าสอง สี่เก้าศูนย์สาม
คือผสม
มีอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
เลี้ยงง่ายๆครับ
ศูนย์เก้าสาม หกแปดสอง เจ็ดห้าสองเก้า
ต้นก็บ่
ตอนนี้พ่อเพิ่นก็มีอยู่สองคอกนะครับผม คอกหนึ่งได้หมูน้อยเก้าโต
ไม่พี่น้อง
ส่วนคอกนี้ก็ได้ทั้งเบิดสิบสองโตครับ
จะได้
หมูน้อยตอนนี้ก็กำลังงามครับ พ่อเพิ่นว่าขายบ่แพงดอกครับ ราคากันเอง ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรไปหาพ่อบุญทอมได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของพ่อบุญทอมไว้แหน่เด้อครับ บัดถ้าอยากได้หมูน้อยนำพ่อเพิ่น
คัดเลือกผสม
สิได้บ่ต้องหาช่องของพ่อเพิ่นยากครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ